อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ GIVE SKILL by HSC ค่ะ วันนี้ไอด้าก็อยู่กับพี่หมอนะคะ
เหมือนเดิมจ้า
เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอด้ามีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์นะคะ พี่หมอ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีหลายชนิดนะคะ แล้วก็มีทั้งในเครื่องสำอางน้ำหอม
ใช่ในชีวิตประจำวันเราอะจะเจอบ่อยมาก
พวก ใช่ยาทาเล็บอาหารอย่างเงี้ยไอด้าก็สงสัยนะคะว่าแล้วจริงๆเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีกี่ชนิด แล้วก็ชนิดไหนบ้างที่เราใช้ได้ใช้ไม่ได้ พี่หมอช่วยตอบ
ก่อนอื่นผมต้องต้องอธิบายคำว่าแอลกอฮอล์ก่อน
โอเคค่ะ
แอลกอฮอล์เนี่ยมันมันมีหลายชนิดเนาะแล้วแอลกอฮอล์มันมีแบบที่กินได้และกินไม่ได้
ใช่ โอเค
ถ้ากินได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอทานอลพวกในในเหล้าในอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นเอทานอลแต่ถ้าแบบกินไม่ได้แบบไปทำเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเมทานอลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราก็จะเรียกปนๆว่าแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แต่ที่จริงอ่ะมันมีเยอะมาก
เมทานอล
และมันมีที่แบบฮาลาลและมีแบบไม่ฮาลาลด้วยแต่หลายๆคนก็จะบอกว่าเออพอพูดถึงแอลกอฮอล์ปุ๊บทุกคนก็จะบอกว่า
ไม่
มันนายิสมันมันไม่ได้มันมันเนี่ย
ใช่ ไม่ได้ใช่ใช่จริงๆนะคะแอลกอฮอล์เนี่ยมีหลายชนิดเลยแล้วก็มีแบบที่เราใช้ได้แล้วก็แบบไม่ได้นะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแบบไหนบ้าง
อืม อืม ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมันคำว่าแอลกอฮอล์เหมือนกันเราซื้อรถใช่ไหมสมมติยี่ห้อโตโยต้าอย่างเงี้ยแต่โตโยต้ามันก็มีรุ่นมันอีกใช่ไหมมี
ใช่
อ่ามี วีออสเอยมีวีโก้มีรีโวมีฟอร์จูเนอร์อะไรก็เยอะแยะตะแปะเต็มหมดแต่ที่จริงเนี่ยที่มัน ไม่ฮาลาลอ่ะอาจจะเป็นแค่ วีออสอย่างเดียว
ใช่โอเค
แต่วีโก้รีโวอะไรเงี้ยฮาลาลหมดแต่พอเราบอกว่าโตโยต้าทุกคนก็บอกโอ้โตโยต้าไม่ฮาลาลผิดไหม มันก็ผิดแหละ
ผิด
ใช่ไหมเพราะในโตโยต้าที่มันไม่ฮาลาลจริงแค่ วีออสเอง
อืม
แต่ไอ้รุ่นอื่นมันฮาลาลหมด แอลกอฮอล์ก็เหมือนกับพอเราบอกว่าแอลกอฮอล์มันก็เหมือนกับเป็นยี่ห้อโตโยต้าเมื่อกี้แหละแอลกอฮอล์โหทุกคนบอกทุกคนก็ปฏิเสธเลยว่ามันมันนายิสมันนู่นมันมันไม่ฮาลาลแต่มันไม่ใช่และบางในในในบางทัศนะเนี่ยก็บอกว่าแอลกอฮอล์ที่ไม่ฮาลาลเนี่ยแต่ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมก็ฮาลาลได้เหมือนกัน
ใช่ ก็ ก็ได้อ๋อ
อย่างเช่น แอลกอฮอล์ที่เขาเอาไว้ใช้ในการผสมเป็นตัวทำละลายมันอาจจะมีความเข้มข้นแค่ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยบางทัศนะบอกว่าได้
ก็ได้
ความเข้มข้นที่ ศูนย์จุดห้า นะแต่ถ้าเป็นลักษณะของ การหมักการหมักที่มันมันเกิดขึ้นมาเองเป็นแอลกอฮอล์ที่มันเกิดขึ้นมาเองมันก็จะเป็นเอทานอลเหมือนกันแต่ถ้ามันมีมีแค่ประมาณไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ก็ได้อ๋อคือปริมาณที่เหมาะสมมันก็ฮาลาลได้นะคะทุกคน
ก็คือถ้าเป็นตัวสารละลายตัวผสมเป็นสารละลายก็ไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดจากการหมักเนี่ยก็ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเคค่ะเคลียร์พี่หมอคะไอด้าอยากรู้ว่าแอลกอฮอล์ที่มันฮาลาลเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีอะไรบ้างพี่หมอช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะโอเคเมื่อกี้ที่มันไม่ฮาลาลใช่ไหม
ใช่
ไม่ฮาลาลก็มีแบบไม่ฮาลาลแบบก็คือเอทานอลที่เป็นเหล้าคือฮาลาลไม่ฮาลาลเราตัดสินยังไงเรามีเกณฑ์สองอันก็คือ ทำมาจากไขมันหมู
แบบแรกคือแบบทำมาจากไขมันหมู
อ่ามีส่วนผสมของไขมันหมูหรือการทำละลายกระบวนการอะไรต่างๆอันที่สองคือ สารตัวนั้นทำให้มึนเมา แอลกอฮอล์ตัวนั้นทำให้มึนเมา
อ๋อแบบที่สองคือสารตัวนั้นทำให้มึนเมานะคะ
ใช่ถ้ามีอันใดอันหนึ่งในนี้ถือว่าแอลกอฮอล์นั้นไม่ฮาลาลเราจะรู้ได้ยังไงไม่รู้หรอก
อ้าว
ดูตราฮาลาลอย่างเดียว
<laughs> ใช่ทุกคนจบปัญหานะคะดูก่อนนะคะก่อนจะใช้ก็ดูหาตาฮาลาลก่อนนะคะ
อ่าใช่ศูนย์ฮาลาลแล้วก็จะมีคนตรวจสอบอยู่แล้วว่าแอลกอฮอล์นี้ได้ไม่ได้อะไรยังไงมันก็จะมีหลายๆประเภทเนาะส่วนแอลกอฮอล์ที่มันมันฮาลาลเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำตาลแอลกอฮอล์
อืม น้ำตาล
แอลกอฮอล์
น้ำตาลแอลกอฮอล์
ซึ่งเกิดจากตัวน้ำตาล ในตัวน้ำตาลเนี่ยมันเป็นมันมันมันมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
แต่ว่ามันน้อยหรือว่ายังไงคะ
ไม่มันไม่ได้ทำให้เกิดการมึนเมา
อ๋อก็คือแบบนี้ก็คือได้
แอลกอฮอล์อันนี้คือไม่ได้ทำให้เกิดการมึนเมา
อืม
มันก็เป็นมันเป็นส่วนประกอบแต่มันไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่ทำให้เกิดการมึนเมาแต่มันคือแอลกอฮอล์เหมือนกัน
อ๋อ
แบบนั้นได้ไม่มีปัญหา
ก็คือได้
ใช่และแอลกอฮอล์บางตัวอย่างเช่นเป็นแอลกอฮอล์ที่เขาเอาไว้กำจัดกำจัดคราบ ทาแผล
อ๋อใช่ใช่แอลกอฮอล์ล้างแผล
อ่าล้างแผลเอ่ยเจลล้างมือ
เจลแอลกอฮอล์ช่วงนี้ใช้กันบ่อย
ใช่ แล้วก็ที่เขาเอาไว้กำจัดคราบต่างๆไอ้พวกนี้มันไม่ทำให้เกิดการมึนเมา
อืมก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรอีกตัวหนึ่งที่เป็นแอลกอฮอล์ที่ฮาลาลก็คือตัวเมทานอล
เมทานอล
เมทานอลแอลกอฮอล์ที่เรากินกันอยู่เนี่ยก็คือเอทานอล
เอทานอล
เอทานอล
ชื่อมันจะออกเสียงคล้ายๆกันนะคะ
ใช่เอทานอลกับเมทานอลเมทานอลอยู่ในสีทาไม้ทินเนอร์อยู่ในสีอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่กินอยู่แล้วใช่ไหม
ทินเนอร์สีทาไม้ ใช่ใครจะไปกินอย่ากินนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็แอลกอฮอล์บางตัวที่เป็นแอลกอฮอล์ที่มันเป็นเอทานอลเหมือนกันซึ่งมันไม่ฮาลาลใช่ไหม
ใช่
แต่เขาสามารถที่ทำให้มันสูญเสียสภาพความเป็นเอทานอลเดิมได้ทำให้มันไม่เกิดการมึนเมา
อ๋อคือเอามาสูญเสียสภาพมันก่อน
อ่ะตัวเอทานอลเนี่ย มันทำให้เกิดการมึนเมาทำให้มันไม่ฮาลาล
ใช่ถูก ถูกค่ะ
แต่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนไอตัวเอทานอลเนี่ยใส่สารบางอย่างเพื่อให้มันเปลี่ยนสภาพ ให้มันไม่สามารถที่ทำให้เกิดการมึนเมาได้
อ๋อคือมันเปลี่ยนสภาพนะคะอันนี้ก็คือได้
ใช่แบบนั้นได้อย่างเช่นแอลกอฮอล์ที่ใส่ใส่ในน้ำหอมบางตัว
น้ำหอมอ๋อแอลกอฮอล์ในน้ำหอมนะคะ
ในเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางที่เราใช้กันอยู่
ในเจลล้างมืออะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อย่างเงี้ยหรือว่าเครื่องสำอางเขาจะเอาแอลกอฮอล์ตัวนี้แหละมาทำ
อืม อ๋อ ตัวนี้หมดเลยเอามาทำให้สูญเสียสภาพเหมือนหลายคนถกเถียงนะคะว่าน้ำหอมใส่ไม่ได้มันมีแอลกอฮอล์คือบางตัวมันก็ได้นะคะใช่มันต้องดูก่อน
โดยส่วนใหญ่ ต้องดู ต้องดูว่าเป็นตัวไหน
ใช่
ถ้าเราศึกษาดีๆในในในฉลากมันก็จะบอกเป็นแอลกอฮอล์ตัวไหนส่วนถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดเยอะกว่านี้ซึ่งรายละเอียดมันเยอะมากว่าแอลกอฮอล์ตัวไหนตัวไหนตัวไหนผมอยากให้แนะนำเข้าไปในเพจของ
มันเยอะมาก
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาจะอธิบายเรื่องของเอทานอลหรือว่าพิมพ์เข้าไปใน
ใช่
Google เลยก็ได้ว่าแอลกอฮอล์ที่ฮาลาลหรือไม่ฮาลาลมันจะขึ้นอันนี้มันก็จะบอกบอกเลยว่า แอลกอฮอล์ตัวไหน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 บ้างที่มันฮาลาลตัวไหนตัวไหนได้ที่มันไม่ฮาลาลมันจะมีบอกหมดเลยอยู่ในนั้น
อ๋อโอเคค่ะ
ถ้าใครสงสัยที่แบบเพิ่มเติมอยากจะดูว่าเฮ้ยที่เราใช้อยู่มันได้ไหมก็ไปดูตัวนะมันจะเขียนเป็นเป็นตัวตัวตัวซึ่งถ้าเราพูดเองหมดมันไม่หมด
ใช่มันเพราะว่ามันเยอะมากนะคะโอเค
ไปดูเอง ใช่ แต่ถ้าสรุปได้ง่ายๆคือแอลกอฮอล์มันมีทั้งฮาลาลและไม่ฮาลาล
เพื่อนๆก็คงเคลียร์แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หมอมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เรา แล้วก็ขอบคุณ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ
โอเค ครับติดตาม
สวัสดี ค่ะ บ๊ายบาย
ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ